และช่วงนี้เชิญรับฟัง 1 นาทีกับกปถ.ครับ
หากผู้ขับขี่ต้องขับรถขณะฝนตกหนัก หรือต้องลุยฝน ให้ระวังรถเกิดอาการเหินน้ำด้วยค่ะ เนื่องจากว่าหน้ายางนั้นจะลอยอยู่เหนือน้ำไม่แตะถนน เพราะมีฝุ่นและแผ่นน้ำผสมกันเป็นฟิล์มบางๆคั่นอยู่ ระหว่างล้อกับถนนทำให้ความสามารถในการยึดเกาะถนนลดลง ส่งผลให้รถนั้นเสียการทรงตัว โดยอาจจะเซนิดๆไปจนถึงพวงมาลัยดึงออกข้าง หรือถึงขั้นไม่สามารถบังคับพวงมาลัยได้ ดังนั้นผู้ขับขี่ควรจะจับพวงมาลัยในตำแหน่ง 9 และ 3 นาฬิกา หรือ 10 และ 2 นาฬิกานะคะ ทั้งนี้เพื่อช่วยการควบคุมพวงมาลัยและการควบคุมรถได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถตู้โดยสารสาธารณะโปรดเลือกใช้รถตู้โดยสารสาธารณะป้ายเหลือง หรือที่มีสติกเกอร์อนุญาตให้วิ่งในเส้นทางที่กำหนด รถตู้ที่ไม่รับอนุญาตให้วิ่งบริการฝ่าฝืนมีโทษจำคุก 5 ปี ปรับ 20,000 ถึง 100,000 บาท พบแจ้ง 1584 ขับช้า เปิดไฟหน้า คาดเข็มขัดนิรภัย ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบกค่ะ